ห้าสี่สามสอง action
こんにちは
こんにちは
วันนี้พวกเราชุมนุม
คอสเพลย์
และ เจ เค Street Dance
ない人へいつの日か現れるはず、いつの日かあかんべ。
มาเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงานเปิดโลกกิจกรรมในวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะสำหรับภายในงานนะคะ ในชุมนุมของคอสเพลย์เนี่ยก็จะมีทั้งขายของแล้วก็เต้น cover นะคะ ส่วน เจ เค Street Dance เนี่ยก็จะมีเป็นเต้น cover แล้วก็คอนเสิร์ตค่ะ และสำหรับชุมนุมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชุมนุมอะไรคะ
เอ่อโอลิมปิกวิชาการนะครับ เราสามารถเข้ามาดูมาเยี่ยมชมนิทรรศการได้นะครับ แล้วก็ชุมนุม
คิดเรียกเร็ว
เขาบอกว่ามีกิจกรรมนะครับ ใครคิดเลขเร็วได้คิดเลขไว เราจะได้รางวัลนะครับ เรามาลุ้นกันว่าของรางวัลชิ้นใหญ่นั้นมีอะไรบ้าง
สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมงานเปิดโลกกิจกรรมของเรานะคะ เพราะว่าภายในงานยังมีสิ่งต่างๆเราอยู่เยอะเลย ขอให้ทุกท่านมากันให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
発売、渡り廊下走り隊待望の新曲「あっかんべー橋」です。
ย
橋のちょうど真ん中で片思いの人にあかんべをすれば恋が叶うって。好きならば勇気出して、好きならばあかんべ、みんなで送りましょう、あかんべ橋。国長。橋を渡ろうとしていて、すれ違った人にあかんべされた。